สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองใช้ Incense กันดูนะครับ ปกติเนี่ยก็เข้าไปที่ตัว Incense นะครับเนี่ยที่เห็นอยู่ในกรอบสีแดงเนี่ยครับ พอเราคลิกปั๊บเนี่ยนะครับก็จะมี เนี่ยเครื่องหมาย Incense นะครับ แล้วก็จะมีเวลาเริ่มเดิน Incense เนี่ยจะเป็นการ ดึงให้โปเกมอนเข้ามาหาเรานะครับ เนี่ยมาแล้วฮะตัวแรกครับ เจ้า ฮิโตเดมันนะฮะปลาดาวนะครับ แต่ Incense เนี่ยเราจะเห็นคนเดียวนะครับ คนอื่นจะไม่เห็นด้วย ต่างจากตัวซากุระหรือรัวโมดุซึ่งคนอื่นจะเห็นด้วย อ้าวจับไม่ได้ครับ ปอง ปองยังไม่ได้เลยครับผมตัวนี้แรงครับ CP สูงหลุดไปแล้วโอเคครับ ตัวแรกก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ ข้อดีคือว่าที่พิเศษผมนั่งบนรถนะครับ ไม่ได้ขับเองนะครับ ต้องระวังนะครับคือคนขับนี้ไม่ควรจะเล่น ผมนี่นั่งเป็นผู้โดยสารไป แล้วก็เปิด Incense ไปนะครับ วิดีโอนี้จะเร่งเวลาให้เร็วเป็นบางช่วงนะครับ จะเห็นว่านาฬิกาจะเดินเร็วเป็นบางช่วง เพื่อประหยัดเวลาแล้วก็ตัดท้ายทิ้งไปเห็นไหมครับผู้เดียวฮะก็มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ก็ ป้องนะครับ ตัวนี้จับง่ายขึ้นหน่อยนึงนะครับจับง่ายขึ้นหน่อยนึง เจ้ามอสกลางคืนนะฮะนี่เป็นตัวเล็กมันนะครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ Incense เรียบร้อยได้ตัวที่1นะครับ สังเกตว่าเวลาจะเดินไปเรื่อยๆ เคยมีคนบอกว่าทุกๆ200 เมตร จะขึ้น1ตัวนะครับ แต่ผมลองใช้ แล้วก็ขับรถให้รถวิ่งไปด้วยนะครับ เราเป็นผู้นั่งโดยสารเนี่ยพบว่าประมาณ1นาทีนิดๆจะมา1ตัว ถ้ารถไม่ได้หยุดนะครับ จะประมาณนี้เลยครับ นาทีหนึ่งก็ขึ้นมาตัวหนึ่ง ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวครับ ในการใช้ Incense ขณะเดินทางนะครับ Incense จะมีเวลาอยู่ 30 นาทีในช่วงนี้นะครับอ้าวเห็นไหมฮะมาอีกแล้วฮะหนู เจ้าโคลัตตะนะครับ หนูม่วงครับ ป้อง น่าจะเรียบร้อยนะครับ ถ้า CP ไม่สูงไม่ค่อยยากครับ นี่ป้อง ป้องเรียบร้อยครับ เห็นไหมฮะ2 นาทีครับก็ได้อีก1ตัวแล้วนะครับ ก็สปีดวิดีโอจะเร็วขึ้นนิดนึงช่วงที่ผม เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตนาฬิกาจะเร็วเล็กน้อยช่วงนี้ นะถ้าเปิดทั้งหมดเนี่ยนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวมีทิปตลอดทางนะฮะจนกระทั่งถึงช่วงหลังๆของวิดีโอนะครับอย่าเพิ่งดูแค่ช่วงต้นนะฮะมีทิปมาแทรกให้ได้ XP สูงๆด้วยเอามาอีกแล้วครับโกลัตตะตัวที่3ครับ ตัวที่2นะแต่คือทั้งหมดได้3ตัวแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ สำเร็จอีกหนึ่งตัวนะนี่ระวังนะครับถ้าเราเป็นผู้โดยสารเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเป็นคนขับไม่ควรเด็ดขาดนะครับอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของทั้งเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางนะครับ เรียบร้อยครับ ก็วิ่งต่อไป ประมาณเลยนะครับ1นาทีเนี่ยขึ้นมา1ตัว ถือว่าเป็นสูตรพิเศษเลยครับสำหรับนักเดินทางอยู่บนรถทัวร์หรือบนรถไฟนะที่เราเป็นผู้โดยสารแล้ววิ่งไปเรื่อยๆนะครับ มี Incense เนี่ยเอาไว้ใช้ในช่วงนี้คุ้มค่าครับพอนั่งอยู่กับที่ที่บ้านหรือจุดที่ เราไม่ได้เคลื่อนตัวเนี่ยจะมีม่อนน้อยครับโปเกมอนจะออกมาน้อย แต่ถ้าเคลื่อนตัวเดินทางอย่างนี้นะครับจักรยานก็ได้ครับออกกำลังกายไปด้วย จะมาได้เร็วเนี่ยใกล้ครบ1นาทีแล้วนะครับมาเลยครับพอ1นาทีนิดๆก็ มาตามนัดเลยนะครับป๊อปโปนะฮะป๊อปโปเจ้านก ร่างเล็กสุดนะครับ ปอง ปองไม่น่าพลาดนะฮะ ผมถือโอกาสพยายามใช้บอล โค้งด้วยนะครับเพื่อจะได้เพิ่มมาอีก 10 XP นะครับถ้าใครไม่ชำนาญก็บอลธรรมดาก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้ลูกเคิร์ฟลูก โค้งนะครับ นะฮะก็นั่งรถไปเรื่อยๆครับดูทางไปช่วยเพื่อนบ้างก็ได้นะฮะ พอเกือบครบ1นาทีก็ เตรียมตัวเลยครับเนี่ยผมเร่ง speed วิดีโอเร็วนิดนึงนะฮะช่วงนี้ถ้าดูตัววินาทีจะเห็นว่ามันเดินเร็วมาก นะครับ นี่เป็นการทดสอบครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็ได้ผลประทับใจมากๆเลยครับการเปิด Incense สังเกต Incense ก็คือตัวสีชมพูเนี่ย วิ่งตามเราเนี่ยมาอีกแล้วไหมฮะโอ้อีวูเนี่ยของดี CP สูงครับต้องเปลี่ยนบอลน้ำเงินฮะอยากได้ครับอยากได้ ได้นะได้นะ ปอง ปอง เย่ได้อีวูอีกหนึ่งตัวเห็นไหมครับถือว่าหลากหลายด้วยนะครับมีวิ่งเส้นจากนครนายกเข้ารังสิตนะครับจะเห็นคลองตามข้างทางตลอดนะครับ รถขับไปเรื่อยๆครับแล้วก็ นาทีหนึ่งประมาณ1ตัว ถ้าไม่ผิดพลาดก็จับได้ทุกตัวนะครับก็ครึ่งชั่วโมงนะฮะ30 นาทีเวลาเปิดอินเซนต์เนี่ยมันได้ครึ่งชั่วโมงก็ น่าจะ20ตัวขึ้นนะครับ20ตัวขึ้น ถือว่าคุ้มค่าแต่ถ้านั่งอยู่กับบ้านเนี่ย5นาทีมาตัวหนึ่งก็ดีแล้วฮะหลุดอีกเสียหายครับไม่คุ้ม เคยเปิดที่นั่งเฉยๆไม่คุ้มค่าครับแต่พอเคลื่อนที่อย่างนี้เนี่ย ถือว่าเป็นการใช้อินเซนที่คุ้มค่าป๊อปโปะมาอีกแล้ว นะครับก็ น่าจะได้หลายตัวนะครับผมนับไม่ทันแล้วนะครับเนี่ย มาตลอด ทุก1นาทีเลยครับ ได้อีกแล้วครับภาพด้านขวามือก็เป็น ตัวที่จับได้ครับบางตัวผมก็แคปหน้าจอให้ดูด้วย เอาละครับก็โปะได้ไม่พลาดเลยฮะช่วงนี้ถือว่าดีครับถ้าตัวไม่แรงนักให้จับได้ทันทีครับ รถยังวิ่งอยู่ครับวิ่งได้อย่างวิ่งเร็วเลยครับวิ่งตามปกติเนี่ยฮะ ถ้าไม่ติดช่วงไฟแดงหรือช่วงที่รถติดนี่ก็ถือว่าวิ่งได้สบายครับ คนขับก็ขับไปนะครับไม่ต้องมายุ่งกับเรานะฮะ อันตรายจริงๆครับอันนี้ต้องขอย้ำเลยครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมทางทุกคัน เห็นไหมครับมาอีกแล้ว1 นาทีมาตามนัดนะครับเจ้าโคลัตตาอีกแล้วนะหนูม่วงนี่ตัวที่3ของหนูม่วงนะครับ ตัวม่อนนี้ได้มาหลายตัวแล้วครับ พวกนกพวกหนูนี่เก็บไว้ ทำเป็น candy ไว้อีโวนี่คุ้มเลยครับเคยเอามาให้ดู1 ครั้งแล้วนะครับอีโวได้คุ้มจริงๆครับ เวลาเดินไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้เปิดถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแต่จะมีช่วงของแถม ให้เป็น ที่พิเศษอีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวขอดูอีกระยะหนึ่งก่อน โอ้มีเสาด้วยครับเดี๋ยวปั่นเสาระหว่างรถวิ่งนี่เป็นเทคนิคนะครับ ก่อนถึงนิดนึงแตะเสาทันไหม แตะแล้วนะครับหมุนขึ้นไปทันนะครับนี่รถวิ่งอยู่นะครับก็ฝึกเล็กน้อยเอาหนูมา นะครับ มาอีกแล้วโคลตามาเยอะเลยครับ202 CP 202 CP นะครับไม่น่ามีปัญหา ต้อง เรียบร้อยอีก1ตัวนะครับ ได้แล้วครับ เดินทางต่ออ้าวรถติดนิดนึงพอดีนะครับเอ้ามีตัวอะไรอีกตัวนึงเอ้าน้องวุยอีวุยมาอีกแล้วครับ โอ้โหนี่ถือว่าได้ของดีนะฮะคะแนนน้อยก็เอาไปเป็น candy ได้ อีวุยมาอีก1ตัวครับนี่เป็นอีวุยตัวที่2นะครับของการเปิดอินเซน แล้วแถว รังสิตไปนครนายกเนี่ยอีวุยเยอะนะครับอีวุยเยอะถ้าใคร อยากได้อีวุยก็พยายามมาทางนี้ ได้เรื่อยๆเลยครับ วิ่งเร็ววิ่งช้านี่ตามรถนะครับรถเร็วก็วิ่งเร็วรถเคลื่อนตัวช้าไฟแดงก็ช้าด้วย ครับ มีสัญญาณที่เป็นระยะระยะแต่เนื่องจากรถวิ่งนะครับ ไฟเตือนความเร็วเกิดขึ้นตลอด ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยสังเกตวิ่งเร็วผมสปีดวิดีโอนะครับเพื่อ ประหยัดเวลาของผู้ชม ครับ เนี่ยเลียบคลองรังสิตไปมุ่งสู่รังสิตนะครับ เจ้า คอยคิงนะฮะมากี่ครับนี่ใกล้น้ำก็มาให้เราจับป้องเกรดด้วย เกรดโทรนี่จะได้คะแนนดีนะครับ ดูได้ไม่ได้ ป้อง ป้อง เรียบร้อยครับ ก็จะ มากี่ครับนะครับโอเคครับ วิดีโอจะเร็วนิดนึงบางช่วงนะครับ นี่ครับมีของพิเศษครับนี่ก็คือเจ้า Lucky Egg ครับผมไม่ได้เปิดเสียดายมากครับตอนแรกเพราะว่าไม่นึกว่ามันจะดีขนาดนี้นี่เพิ่งมาเปิด Lucky Egg จะเห็นว่าตอนนี้นะครับทั้ง Incense สีชมพูแล้วก็ Lucky Egg ประกายสีฟ้านี่เกิดขึ้นรอบตัวเลยครับช่วงนี้ไม่ว่าอะไรเกิดคะแนนคูณ2หมด นะฮะไม่ว่าจะเป็นจับอะไรได้หรือ Evo หรือไข่ฟักครบรอบระยะการเดินทุกอย่างที่เกิดระหว่างนี้นะครับก็คะแนน XP ได้คูณ2ทั้งสิ้นนี่คือความพิเศษครับถ้าใครคิดว่ามั่นใจนะฮะก็เปิด Lucky Egg แล้วก็ Incense เดินทางสนุกมากเลยครับอ้าวมาแล้วครับเจ้าพีเดิลนะครับพีเดิล พีเดิลเขียว เรียบร้อยดูนะว่าจะได้คะแนนคูณ2ไหมนะครับ ป้องไม่น่าพลาด ก็จะ เร็วไปหน่อยโทษทีฮะแต่คะแนนคูณ2ครับนะฮะคูณ2นะครับ เนี่ยคือประโยชน์ของเจ้า Lucky Egg สรุปเลยครับใครอยากจะได้ คะแนนมาเร็วม่อนเยอะ XP สูงก็ ลดเคลื่อนที่นะฮะหรือเดินทางตลอดและเปิด Incense ถ้ามั่นใจครับตรงนี้พิสูจน์แล้วครับว่าเปิด Incense แล้วก็ Lucky Egg ได้เลยนี่ผมมีเวลาระหว่างเริ่มชำนาญแล้วฮะระหว่างนั้นก็สามารถที่จะ Evo ได้อีกนะครับ Evo เนี่ยจาก500ก็เป็น 1,000 เอ้าได้ Evo เสร็จเจอเต่านะครับเจอเจ้าเต่านะครับซินิกาเมะนะฮะ จะได้ไหมเนี่ยคะแนนสูงมากครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนบอลก่อนเลยครับเพราะว่าเวลาจำกัดบอลไม่เยอะด้วยครับเหลือน้อยด้วย นะครับ เซนิกาเมะเซนิกาเมะ หลุดยังอยู่ ขอนะ เราหลอกล่อกันนะดูครับปัง นี่ตัวดีเลยนะครับเนี่ยถือว่าอินเซนต์ได้ของดีเลยคุ้มค่า เรียบร้อยเรียบร้อยเจ้าเซนิกาเมะนะเจ้าเต่า อันนี้ก็คะแนนได้เยอะครับเมื่อกี้เห็นขึ้นมาเท่าตัว ทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างนี้นะครับคูณ2หมดครับแน่นอนมีเวลาว่างเรารู้แล้วทุก1นาทีก็ใช้เวลา Evo เลยครับ Evo ตลอดครับเจ้าคาเทปีผมมีเยอะครับ อ้าวได้ปิกาจู candy อีก โอ้โหสนุกเลยครับเนี่ยจะเห็นว่าเวลามีทั้งตัวอินเซนต์ข้างบนแล้วก็ อ้าวมาอีกแล้วเจ้าโคลตะนี่เยอะเลย กินไปลูกหนึ่งแล้ว นะครับ ปกติเวลารถเคลื่อนตัวจับค่อนข้างยากนะครับแต่ ถือว่าวันนี้จับได้ดีได้ดี มาลูกที่3ที่4แล้วเนี่ย ป้อง ป้อง ป้องเรียบร้อยครับ ได้อีกหนึ่งตัวนะครับเจ้าโกรตะ โอเคนะคูณ2ตลอดครับคะแนนคูณ2ตลอดนะจะได้ครับเปิด Lucky Egg ช้าไปนิดหนึ่ง ตอนแรกทดลองเป็นครั้งแรกครับถ้าใคร จะนำไปใช้ก็มั่นใจนะมี Lucky Egg พอก็เปิดพร้อมกันเลยครับแล้วรถเคลื่อนที่เดินทาง ก็สนุกเลยครับสนุกเลยสูตรนี้ผมทดลองแล้วครับ พวกเราก็อย่าลืมเหมือนผมนะครับนี่ระหว่างทางรู้อยู่แล้วครับว่า1นาที รถติดด้วยครับไม่ใช่อะไร รถติดผมก็เอาเจ้าหนอนมาอีโวไปนะ สังเกตว่าเดินช้าช่วงนี้เดินช้าเพราะรถติดรถติดปั๊บก็ หาตัวที่อีโวไว้เพราะว่าเปิด Lucky Egg อยู่เอามาอีกแล้วฮะป๊อปโป ป๊อปโปนี่ พอได้น่าจะได้นะคะแนน CP ไม่สูง ปอง ปอง เรียบร้อยเรียบร้อย ดูครับนี่ผมเร่ง speed เวลาให้ดูสังเกตว่าได้จับตลอดเลยครับกิจกรรมที่ทำอยู่นี้เรียกว่า30 นาทีนี้คุ้มค่ามากๆเลยครับรถเริ่มติดเริ่มช้าก็อีโวหนอนครับ <laughs> จริงๆนกจะอีโวก็ได้ฮะแต่เอาไว้อีโวรอบหน้านก60ตัว เตรียมตัวดูวิดีโอได้เลยครับนก60ตัวนี่เอาหนอนมาใช้ก่อนครับ ขึ้นมาตลอดครับ เห็นว่ารถช้านิดนึงนะครับรถช้านิดนึง ถ้าดูเวลาเนี่ยประมาณ1นาทีกับอีก 1-2 วินาทีครับ1นาทีนิดๆก็จะมา1ตัวตลอดนะครับเนี่ยมาแล้วฮะ เนี่ย1นาทีนิดๆก็โผล่มาอีกแล้ว เหมือนกับนัดกันไว้เลยครับค่อนข้างจะ มีประสิทธิภาพจริงๆระยะทางไม่เกี่ยวนะครับบางคนบอก200-300 เมตรไม่น่าใช่นะครับผมดู ประมาณ1นาทีที่เคลื่อนที่เนี่ยครับ คือเป็นไปได้ครับว่าเราเคลื่อนที่ได้เร็วด้วย อาจจะพอเคลื่อนที่เร็วก็อาจจะดูเวลานะครับ ลองใช้ทั้งสองอย่างครับมีตัวแปรหลายตัวแต่ตอนนี้คือผมที่ใช้อยู่เนี่ยรถเคลื่อนที่เร็วๆเนี่ย1นาทีนะครับมา1ตัววิ่งเลียบคลองไปมุ่งหน้าสู่รังสิตนะครับ เห็นไหมนี่วิ่งเร็วแล้วฮะควันตามไม่ทัน <laughs> ควันตามไม่ทัน ดูนะฮะเวลาประมาณ1นาทีถ้าใครจับดูนาฬิกาตลอดนะฮะเห็นว่าพอจะ1นาทีสักครบ1นาทีเนี่ยเดี๋ยว มีม่อนมาอีกแล้ว อย่างคุ้มค่าเลยครับเห็นไหมครับ ได้เจ้าฮิโตเดมันนะครับปลาดาว ตัวแรกหลุดตัวนี้ว่าไง เวฟเลยเวฟเลย สำเร็จสำเร็จนะครับได้อีกแล้ว โอ้นับเป็น10เลยนะครับเนี่ยถ้าใครนับทันนะผมเริ่มนับไม่ทันแล้วครับ ตลอดเวลาที่วิ่งมานี่มีม่อนมาทุกๆ1นาทีเลยครับรถติดก็ อีโวนะครับอีโวใช้เวลาอย่างคุ้มค่าเลยครับทั้ง Incense ทั้ง Lucky Egg ทั้ง Evolution พร้อมกันในช่วงเดียวนะครับ รถก็เคลื่อนที่ไปนะฮะคนขับขับไป อ้าวเตรียมตัวนะอีก1นาทีอีกแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ speed ผมเร็วเร่งให้เป็นช่วงๆนะที่เร็วเพราะว่าเร่ง speed วิดีโอจะได้สั้นลงมานะครับ ตัวอะไรเจ้าโครัตตะมาอีกแล้วครับโครัตตะมาอีกแล้ว ปอง เนี่ย ได้หลายตัวแล้วครับเดี๋ยวจะเป็น candy เตรียมตัวอีโวชุดใหญ่นะฮะเจ้าหนูเนี่ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย คะแนนคูณ2หมดครับดูคะแนนก็ได้ครับคูณ2ทุกตัวครับ ยังเดินทางต่อนะครับ ถ้ารถไม่ติดผมก็จะไม่อีโวนะครับถ้ารถติดไฟแดงหรือรู้แน่ๆว่ามีเวลาอีโวสัก30 20วิ30วิผมก็จะอีโวระหว่างที่รถติดนะฮะ เสา สามารถไหมสามารถไหมเอารถติดเอ้าปลามาอีกนะครับได้ปลาอีกแล้วครับเจ้าคอยคิง จับก่อนครับ ปัง ไม่ได้ ปัง ใครไม่คล่องก็ไม่ต้องหมุนนะครับปั่นตรงๆนะผมนี่หมุนก็บางทีก็หลุดมือก็มีครับเสียบอลไปเยอะแต่มันได้ 10% นะครับก็เลยหมุนหน่อยนึงดีกว่านะครับหมุนหน่อยนึงดีกว่า นะครับ เรียบร้อย เสาปื๊ดนะครับ นี่นะปั่นทันไหมได้อีกแล้วครับได้บอลคืนมา ก็รถเคลื่อนตัวด้วยปั่นเสาด้วยนี่ต้องค่อยๆฝึกนะครับมันจะมีช่วง timing ที่มัน ช้านิดหนึ่งนะฮะต้องค่อยๆฝึกบอกไม่ถูกคือมันต้องแตะจังหวะที่แตะต้องเหมาะสม นะครับ ก็ยัง ไปเรื่อยๆครับ รถไม่ติดผมก็จะไม่อีโวนะฮะเพื่อจะได้โอ้โหโอ้โหของดีปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวครับจออ๋อธรรมะธรรมะครับธรรมะธรรมะ นะครับตัวนี้แปลงเป็นนัสซี่ได้ครับตัวดีเลยฮะโอ้โหเอาหลุดไปลูกแรก นะครับ ได้ของดีอีกแล้วอ๋อ ธรรมะธรรมะเข้ามานะครับอินเซนเปิดเนี่ย เย้ได้ธรรมะธรรมะนะครับ เจ๋งเลยเจ๋งเลยนะครับไปต่อครับเดี๋ยวกลับด้านก่อนนะ บางทีต้องแตะให้ถูกนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้พยายามขยายเนื่องจากว่าเราวิ่งเร็วแล้วมันจะหลุดไปไกลนะเนี่ยต้องย่อเล็กน้อยนะครับย่อเล็กน้อยไม่ใช่ขยายจนใกล้ๆบางที ตัวโปเกมอนมันเกิดห่างตัวเราเนี่ยแตะไม่ทันนะเมื่อกี้เกือบไม่ทัน มาอีกแล้วฮะ ได้หนอนอีกตัวหนึ่งนะครับหนอนตัวหนึ่ง เจ้าบีเดิลนะครับตัวนี้ อีโวตลอดทางยังโผล่มาให้จับอีกเดี๋ยวเจอจะไปแคนดี้เลย เนี่ยครับใครเดินทางบ่อยๆนะใช้สูตรนี้ได้เลยครับมีความสุขครับสนุกด้วยเดินทางไปก็ได้มอนไปแต่ต้องมีลูกบอลเยอะๆนะครับสำคัญมากๆลูกบอลต้องมากพอนี่ผมลูกบอลเหลือน้อยแล้วครับเนี่ย ฉะนั้นเก็บลูกบอลให้มากพอนะครับมี Incense แล้วก็มี Lucky Egg เดินทางสนุกเลยครับเราเป็นผู้โดยสารแล้วก็ อย่าลืมก้มๆเงยๆก็ระวังเวียนหัวด้วยนะครับคนขับขับไปเราก็เล่นอย่างสนุกสนาน ลองใช้ดูได้ครับการเดินทางข้างหน้าจะสนุกมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมเก็บลูกบอลให้เยอะนะฮะ บอลทุกสีเก็บไว้ให้มากเพียงพอครับ มาใช่ไหม1 นาทีปั๊บมาตามนัด รับตาอีกแล้ว นะครับ น่าจะเรียบร้อย ปังครบ3 ครั้งได้อีกแล้วนะครับ พวกกรอบเขียวๆเนี่ยค่อนข้างจับง่าย นะครับ ยังเดินทางต่อครับสังเกตเวลาผมคงไม่ได้ อัดให้หมดนะครับเพราะว่าจะนานเกินไปแต่ก็จะ อัดไปสักประมาณเกือบๆจบครับเกือบๆจบเพราะว่าผมเปิด Lucky Egg ช้ากว่า Incense นะครับเสียดายแต่ได้ไอเดียนะครับที่ว่าได้ไอเดียกัน นี่ฮะ ช่วงนี้รถวิ่ง เร็วครับ Incense ตามไม่ทันเลยครับ ถ้ารถวิ่งผมจะไม่อีโวนะรถติดรถหยุดเมื่อไหร่ติดไฟแดงก็มาแล้วฮะป๊อปโปมาแล้ว โอ้โหตัวนี้แรงครับ 444 CP สูงมากนะครับพวก CP สูงๆเนี่ยไม่ค่อยเจอนะฮะป๊อปโป CP เกิน400นะจะจับได้ไหมเนี่ย นะครับ บอลแดงไม่อยู่ฮะลองน้ำเงินดูครับ รถเคลื่อนที่ทำให้จับยากขึ้นด้วยเพราะว่าตำแหน่งมันเปลี่ยนนะครับ CP 400ป้อง ป้อง ป้องโอ้ไม่ได้นะไม่ได้ ไปเลยครับ <laughs> ว่าแล้วเชียว CP 400นี่มีโอกาสหลุดสูงครับต้องทำใจนะเจอพวกแรงๆรถเคลื่อนที่ด้วยเนี่ยก็มีสิทธิ์หลุดได้ อีก1 นาทีเจอกันใหม่นะครับ สนุกเลยครับ ทุก1นาทีจับโปเกมอนแต่ Incense นี่มัน มีข้อสังเกตไม่ใช่ข้อสังเกตแล้วครับมันเป็นลักษณะมันคือใช้ได้คนเดียวนะครับ ของใครของมันโอ้โหโอ้สักครู่ครับสักครู่ฮะอีจ้าโกดักครับโกดัก ตัวนี้ร่างสองนะครับเนี่ยของเจ้าเป็ดเหลืองเนี่ยเจ้าโกดักนะครับ บอลน้ำเงินไม่ได้นะครับ ปังลูกที่สองเกรดเกรดแล้วเกรดแล้ว ปัง โอ้โหไม่อยู่โอ้ CP สูงด้วยครับไปเลยครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับเจ้าโกดัก <laughs> โอ้เสียดายถ้าได้นี่คุ้มค่าอินเซนต์เลยครับได้ตัวแรงนะฮะตัวแรงจะได้ครับไม่ได้ เอาไม่เป็นไรเคลื่อนที่ต่อนะครับเคลื่อนที่ต่อ โอ้มีทั้งธรรมะธรรมะนะครับมีทั้งโกดักมีทั้งเจ้าอิวุยตัวอะไรอีกแล้ว ป๊อปโป ป๊อปโปเนี่ยต้องหมุนหน้าจอให้ทันนะครับพอดีถ้าเราทำ ขยายใหญ่เกินไปหมุนไม่ทันผมเลยต้องย่อให้เห็น พื้นที่โดยรอบกว้างนิดนึงนะครับแล้วก็สังเกตดูนะต้อง เลยนะฮะ บอลครับบอลต้องมากพอนะครับ ต้องมากพอ หลุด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 จริงๆขนาดบอลน้ำเงินยังไม่อยู่นะครับ เวลาก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับน้อยลงเรื่อยๆเสียดายครับไม่ได้เปิด Lucky Egg พร้อมกับ Incense นะครับถ้ารู้อย่างนี้เปิดตั้งแต่แรกแล้วนี่พอดีเป็นครั้งแรกที่ทดลองครับก็เลยไม่ได้เปิดพร้อมกัน นะครับรอบหน้าถ้าได้ทำอย่างเงี้ยต้องเก็บทั้ง Lucky Egg ทั้ง Incense มาเปิดคู่เลยครับ เดินทางเหงาๆก็เก็บมอนได้ตลอดทางนะฮะ เกือบ30ตัวครับนาทีละตัว ถ้าจับไม่พลาดนะครับ โครับตะครับว่าที่แคนดี้ว่าที่อีโว หลุดหลุดหลุดโอ้โห ยังหลุด มันหลุดไป4ตัว5ตัวแล้วครับเนี่ย ครับ จะได้ฮะจะได้ก็อย่างน้อยก็ควรจะ20ตัวนะครับเพราะว่าหลุดไปสัก5ตัวเนี่ย เดินทางต่อครับนี่ถ้ารถวิ่งได้ผมก็จะไม่มีอีโว ถ้าเกิดนี่ฮะลองนิดหนึ่งเวลารถวิ่งต้องพยายามเลยครับอันนี้เตือนกัน นะครับก็ถ้าเราเริ่มวิ่งเร็วเครื่องหมายเตือนแปลว่าผู้โดยสารเล่นได้แต่คนขับไม่เลยนะครับผมเตือนไว้ข้างๆช่วยกันครับป้องกันอุบัติเหตุ ก็คงได้ไอเดียนะครับผมคงจะให้พวกเรา ลองเอาไปใช้ดูครับมันเป็นเทคนิคใหม่นะฮะที่ได้ผลทีเดียวและส่วนตัวเองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากเลยครับหวังว่าทุกๆคนคงได้ เทคนิคได้สูตรแล้วก็ลองเอาใช้กันดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ